สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์ก็สิพามาเที่ยวอีกแล้วจ้า มื้อนี้อากาศดีเนาะจ้า คนส่วนมากเพิ่นก็ออกมาเล่นข้างนอกเนาะ แดดดีคักๆจ้ามื้อนี้ ว่าสิพากันมาเที่ยวปราสาทจ้า ตอนแรกๆก็นึกว่ามันคนสิหน่อยๆแหมจ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อจ้าว่าเข้าแถวยาวปานใด ช่วงนี้เพิ่นก็เปิดเบิดแล้วจ้า สวนสนุกสวนอีหยังแบบว่าเพิ่นเปิดมาให้คนได้เข้ามาเที่ยวเข้ามาชมจ้า หลังจากที่ปิดดนแล้ว ช่วงนี้เพิ่นก็มีโปรโมชั่นหลายจ้า เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้แบบประชาชนเนาะจ้า เพิ่นก็ให้เที่ยวอยู่ในประเทศ แล้วก็แบบว่าก็อยากคล้ายๆกับว่าอยากรักษาแบบว่าเศรษฐกิจอีหยังจั่งซี้ล่ะจ้า ให้อยู่ได้เนาะ เพราะว่ามีหลายหม่องที่เพิ่นปิดไป มีหลายคักหลายแน่จ้าที่เพิ่นปิด แบบร้านใหญ่ๆ พวกนั่นใหญ่ๆจั่งซี้แหม เพิ่นอยู่บ่ได้เนาะจ้า ได้ปิดดน แล้วบาดนี้เพิ่นก็ขาดลูกค้าขาดอีหยัง แล้วตอนนี้รัฐบาลเพิ่นก็ซ่อยเหลือพร้อมจ้า ซ่อยเหลือแบบว่าถ้าไปเที่ยวไปหม่องหั้นหม่องนี้ บางที่เพิ่นก็ลดราคา แล้วบาดนี้ส่วนที่ลดน่ะ รัฐบาลก็สิออกให้พวกนะจ้า เจ้าของกิจการอีหยังนะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าแถวสิยาวปานใดจ้า <laughs> สวัสดีจ้าแล้วบ่ลูก <laughs> โอ้ย อายคักอายแน่เนาะ คนนี่ก็ได้ ลึงกล้องบ่เป็น เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวจ้า แถวยาวยาวจ้า ท่านี่ก็สิประมาณเป็นหลายกว่าครึ่งชั่วโมงจ้ะ เข้าแถวท่าสิหลายกว่าครึ่งชั่วโมง แถวนี้นี่เป็นคนที่ซื้อบัตรแล้วเด้เนี่ยจ้ะ สำหรับคนที่บ่ซื้อบัตรนี่ก็อีกแถวหนึ่ง เพิ่นจองบัตรมาแต่โดนๆแล้วจ้ะ
Jeg får ikke.
ฮอดแล้วจ้าพี่น้อง หลังจากที่เข้ามาเนาะจ้า นี่จ้า เครื่องเล่นเครื่องแรกที่มา ลิงน้อย โอ้ พูด <laughs> มักคักมักแน่ <laughs> รอบที่สองนี่ไงจ้า รอบที่สอง เพิ่นบ่อยากเซาจักเม็ด คนน้อยกำลังมาล่ะจ้า อันนี้สูงแล้วก็ไกลกว่าเก่า หม่องนี้นะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าหน้าตาเพิ่นสิเป็นจั่งใด <laughs> กล้ามาบ่บาดเนี่ย <laughs> Hold fast. <laughs> กระเด็น <laughs> ตกใจเบิด <laughs> สิเอาอีกว่าซั่นจ้าพี่น้องมักหลายว่างั้นนะจ้า <laughs> เดี๋ยวสิไอ้อิงจ้า ว้ายใกล้สิตกดินแล้ว <laughs> มันหนักโพด <laughs> หนักโพด <laughs> หนักโพด <laughs> คุณน้องไปล้มเกียร์ขี้ดินแล้วจ้า อ่ะทีน้องบาทเนี่ย มาแล้วจ้าคนน้อย ถ้าเบิ่งเด้อจ้าสิเป็นยังไง แล่นทันบ่ไอ้อิงแล่นทันบ่แล่นทันบ่บานเฟส <laughs> โอ้ย หัวใจสิวายจ้ะ มักคักมักแน่จ้ะมักกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นสวนสนุกสำหรับเด็กน้อยล่ะจ้ะ สถานที่เพิ่นกว้างกว้างจ้ะเพิ่นว่าไอ้ที่ชื่อว่า Eegskov Slot ก็เพราะว่าไอ้หม้องนี้นะจ้ะเพิ่นเฮ็ดเป็นปราสาทใหญ่จ้ะปราสาทใหญ่แล้วก็สิมีแบบสวนสนุกสวนอีหยังของเด็กน้อยเลยล้อมรอบไปด้วยต้นโอ๊กจ้ะแล้วเพิ่นก็เลยเอิ้นว่า Egeskov Eg ก็แปลว่าต้นโอ๊กจ้ะจ้ะ คือสิบ่ได้ออกไปจากหม้องของเล่นแล้วจ้ะ ตอนช่วงเข้ามาใหม่ๆเนาะจ้ะก็ไอ้เข้าคิวหลายคักหลายแน่จ้ะซั่วสิมาฮอด ซั่วสิได้เข้ามา ตอนเข้าคิวเข้าแถวก็คนก็หลายอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าเวลาเขาเข้ามาในพื้นที่แล้วเนาะจ้ะก็แต่ละคนก็สิไปหม้องหั้นไปหม้องนี้แยกย้ายกันไปเนาะจ้ะก็แบบว่าก็ทั่วถึงอยู่จ้ะเพราะว่าสถานที่เพิ่นก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าบางหม้องเนาะจ้ะเพิ่นก็ไปกองกันอยู่ <laughs> เพราะว่ามีของเล่นของอิหยังแบบที่เด็กน้อยมักคือกันเนาะก็ไปกองกันอยู่หั้นล่ะจ้ะ หาหยังลูก <laughs>
Jeg vil gerne.
ว่ะเฮ็ดหยังลูก ทำอะไรลูก ทำอะไรครับ ว้าว หัวคิดแล้ว เนี่ย ไปให้มันทั่วลูก เอาให้มันทั่วให้มันกลมไป เอาของมักตัวนี้ <laughs> เอาอีกกันนะลูก
Mor vil gå.
เนี่ย
Så kom. Så
ว้าย ไหนไหนหมออีกโผล่ฮะ มาเอิ้นแม่ให้มาลอง <laughs> ให้มาลองเรียนอันหมุนๆเนี่ยจ้ะ คุณไอ้อิงอ่ะนอนหลับระบาดเนี่ยไอ้อิงอ่ะ ของเล่นก็หลายหลายจ้าพี่น้อง แต่ว่ามักที่สุดมันมักอันนี้อ่ะหมุนๆ
Ej, er der en, der sover der? Tak. Prøv lige komme her. Der er en hængekøje deroppe. Eller hvad er det? Mær.
อิหยังลูก
Børn, der er en hængekøje deroppe.
อิงมาเบิดสภาพแท้ลูก
แม่
อิงเบิดสภาพคักๆลูก
แม่
แม่กำลังอันนั้นนั่นแม่บ่เบิ่งแม่กำลังเบิ่งอิงอยู่
มันมีhængekøje op på træet. ผู้ใดนอนอยู่หันแม่
ลูกสาวว่ามีอูอยู่ทั้งปลายต้นไม้เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวสิ <laughs> เบิ่งเด้อจ้าต้นไม้เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเนี่ยจ้าเห็นบ่พี่น้อง อยู่หม่องกลางๆเนี่ยจ้าจุดกลางเลยดำๆแดนะจ้าแล้วผู้ใดมาผูกไว้ถึงหันผู้ใดไปนอนไว้ถึงเฮ้ยไปตาเสียวคักๆจ้าอยากไปร้องนอนบึง <laughs> พู้น หมอหนึ่งอะ บ่เลิกบ่แล้ว อันรถเข็นน้อยๆ ที่น้องไทยนั่งอยู่นี่แหละจ้า อันนี้ก็ได้เช่าเพิ่นนี่จ้า ราคาก็ 150 โครนจ้า แต่ว่าเวลากลับนี่เพิ่นก็สิคืนเงินให้ 100 จ้า คล้ายๆ กับเป็นประกันนั่นล่ะจ้า หาเสียเฮ็ดหายเฮ็ดเสียอีหยัง เห็นแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่นะจ้า ปราสาทที่แบบว่าคนอยากมาเบิ่งนะจ้า พิมพ์ก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะจ้า พิมพ์ก็บ่ฮู้ว่าสิมีอีหยังอยู่ในหั้น เดี๋ยวก็สิพาเข้าไปเบิ่งเนาะจ้า อีกจักหน่อยจ้า ตอนนี้ก็สิพาน้องไทยไปหาเล่นก่อนจ้า เพราะว่ามีไอ้ของเล่น มีอีหยังเด็กน้อยหลายอย่างอยู่ อันนี้แฟนว่า เพิ่นพากันมา ถ้าเกิดยามมื้อคืนเนี่ยจ้ะ ถ้าเกิดยามมื้อคืนก็สิมีอันนั้นผีหลอกว่าซั่น <laughs> ผู้ใดอยากไปท้าก็มาเด้อจ้าเด้อ อยู่แหมจ้า <laughs> ว่ามีอีหลีบ่ เดี๋ยวพิมพ์ไปต่อก่อนจ้า เดี๋ยวจั่งสิกลับมาไปเบิ่งหั้น เพราะว่าตอนนี้คนกำลังหลายอยู่ กำลังหลาย แล้วบาดนี้ก็บ่อยากไป